สบายดีพี่น้อง สบายดียามแรงๆ ตอนนี้สะแพง อย่างเขาวังบานพี่น้อง ไปเฮือนแม่ใหญ่สู้ เฮือนแม่ใหญ่พัน สะแพงมีมีหยังเนาะมีหยังมีพักเนาะ สิเว้าไปทั่วทีบเลยบัดนี้มีธุระปะปังไปแล้วบัดนี้ สิเอาพักไปให้แม่ใหญ่เนาะพี่น้อง สะแพงได้พักมาสองหมัดเนาะพี่น้อง อ้าว
อ้าว
อ้าว มาหึงมาแล้วนี่
เอาหอยมานี่
ตื่นกัน <laughs> ตื่นกัน
เฮ็ดยังอ่ะนะ
ฮะ
ถ่ายวิดีโอ
เออมาให้แม่ใหญ่แม่ใหญ่อยู่ไส เอาแล้วบ่สบายบ่ ว้าว สบายดีป้า
สบายดี
อืมบ่หนาวติไปนั่งอ่ะนะเย็นๆนะ
หนาวอยู่
บ่เห็นกันแต่เฮิง
อืม
บุญบ้านก็บ่ย่างลงไปเจ้าก็
ย่างบ่เหาะ
ย่างบ่ฮอด
อืม
ย่างบ่ฮอดแหละ
โอ้ยย่างบ่เหาะ
อื
เป็นย่างยังเรื่องยังเหนื่อยคันขี่รถยังได้อยู่บ่
ม อืม
บ่มีรถไป
ย่างบ่ฮอดเมื่อย
เมื่อย
เออ
มีแต่เมื่อย
แม่นหั้นแล้ว โรค
กับอันยืดคือบ่ได้
เป็นโรคเป็นเจ็บแล้วเมื่อย
ยืดอันจับกเช้าสิก็ยังยืดบ่ได้
อืม
หาไปหอดอันไผ่นะ ไม่อยากเทิงคืออีกแล้วแล้ว
อืม
โอ้กูนี่มันเหาะ
อยู่บ่เดียวบ่ได้ได้แนวนี้นะ ต้องมีหมู่
มันเหาะลงบ่กูว่า
เฮาพักมาให้เจ้าบ่เห็นแต่ดนเลย
พักบัว
ไอพรทั้ง ยู เอส เอ เพิ่นซื้อผัก อุดหนุนซอยบ่แพงแม่บ่แพง เขาก็เลยแจกกัน ป้าเมาเลยแบบ
พักบัวเลยบ่
แบ่งมาให้แม่ใหญ่สู้กับแม่ใหญ่พันธุ์ว่าซะหากแม่ใหญ่พันธุ์จักอยู่เฮือนหรือบ่
ไปบุญ
หึ
เราจะไปบุญ
อยู่อยู่
บุญใส่
อาบน้ำอยู่น่ะ
บุญเงาคือ
อ้าวมื้อนี้นะมีน้ำเหลืองบ่
อืม
อ้าวนี่
พี่น้องอาบน้ำอยู่
อืม เราบุคันไปหรอก
เพิ่นก็บ่แข็งแห้งเลยแม่ใหญ่ก็ได้
เอ อขอบมกขอบใจ ไปหยังสิไปใช่ละ วัดก็ยังโอ้ยกูจะลงวัดเลยว่ะ
อืม อยากลงวาดแหล้วเคยลง
ลงบ่ละ
บัดคันน้ำคันบ้านบุญบ้านเฮามีน้ำเรื่องนี่ให้เขาสอนใส่รถไปเด้อ
คัน ใส่รถไปแล้วเขามี
คันมีหวะ
พูดจังอย่างไร
ปีแล้วนี่เบิ่งน้ำเรื่องก็แม่ใหญ่พันธุ์น่ะ บุญบ้านใดก็ไป
มันยังหันได้ยังหัน บ่ได้เมื่อยได้
เออ
ไปเห็ดกินก่อน มาตะมาแดงผสม
เอาบักฮัมมานำอยู่บ่ มาผู้เดียว หลานสาวมาแต่ฝั่งไทยพี่น้อง
โอ้ยว่า
มาจอบแม่ใหญ่บ่
ว่ามาเจาะห้างว่า
อืม
นี่เขาว่า มาเจาะ
ของน้อยเอามาจะใช้ผักบัวมันอันนี้บ่
ทะลุว่าเพื่อนแม่ใหญ่พันธุ์
มันจะเอาแบ่งไปให้บ่าวข้างค่
ลงมาวะป้าเอาลงมาซะ กำลังสิขึ้นไปหาเพิ่นเพิ่นลงมาเอง ได้ยินข่าวว่าแต่งตัวสิไปเบิกน้ำเหลืองว่าซะ <laughs> ป้าหนาวปานนี้ก็สิไปติ บ่ป้า
ไปแล้วก็ตุ้มผ้าห่มน่วมอย่าง
อุ้ ย ความมักบ่อียู่บ่เศร้า
สบายด อืมพี่น้องใจดีผู้ขาว่าสิไปบุญผู้เฒ่าไปบุญมาลำเรื่อง
เพิ่น ถ้าแป้งเห็นนะข้าวจุดพูน
นักยังไม่ได้ท่ายังไม่ได้หกได้สี่
อืมเอาเอาผักมาให้
เออเออ
ผักของบ่าวแพง
เออก็มกขอบใจเด้ออันสมแพงเอาผักไปให้กินแล้วก็ซึ่งผู้ใหญ่ใจดีมาผู้เฒ่ากินไม่เฒ่า
ไอพร
ขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้อให้
อุดหนุนซอย
ออโต้
ร่ำให้รวยสุขให้มัน
ออโต้สบายดีเนี่ยที่สบายดีลุง
ให้มันให้ยืนเด้อชมแพงก็ดีผู้ใหญ่ใจดีก็ด
สบายดีลุงพรได้ลูก
โดยโดย
ี
ออโต้เนี่ย
วัตถุผู้ทุกคนไม่เฒ่าก็ว่าบ่เป็น
เบิ้งเบิ้งสบายดี
ให้ขอบมกขอบใจมาให้ไม่เฒ่ากิน
นี่สบายดีลุงเด้อ สบายดีลุง
ให้โชคให้มันเด้
บายด
อเงินไหลกองทองไหลเข่าหาเจ้าอยู่คู่ย่ามบ่ให้ขาด
พีร ออโต้กี่ดื้อแล้วเดี๋ยวนี้บอกลุงพรได้ไหม
ให้ขาดเงินขาดคำไม่ทานมาให้ไม่เฒ่ากินแล้วให้หลายๆกว่าเก่าเด้
ออโต้ยางเป็นแล้วสะ
โดย
อ
โดยโดย
สาธุให้โชคให้มันลำเบิ่งเงินคำ ให้ชมแพงก็ได้กินเพิ่นอยู่เรื่อยุ
สาธ สาธุ
ปลาทูเป็นเกลือเป็นหยังเพิ่นมาให้อยู่เรื่อยเพิ่นน่ะ
เออ เอาหิบไปแต่งตัวเดี๋ยวรถเขาสิถา <laughs> รถไปสิพาไป
เอา เอารถอีใหม่
เอ
บ้านน้อย
อ อุ้มอิ่มก็ไป อันนั้นไม่ใหญ่น้ำเรื่องนี่บ่ได้บ่ได้เรือบุญปังได้ก็ได้ อุ้มอิ่ม
เอากูกูกู
บะเลงได้เด้อเพลงเด้อไปแหละ ยางทะลุซ้ายนี่พี่น้องบัดนี้ ขามาน่ะมาซ้ายนั่น หับหน้าที่แทนบ่แพงพี่น้องเอ้ยเอามาแจกเพราะว่าสาวแพงเคยมา เคยเข้าข้างบ้านเนาะส่วนบ่แพงบ่เคยเข้า ส่วนมีแต่แจกอยู่ในเฮือนสาวแพงแล้วก็ แล้วเนาะส่วนป้าเหมาก็เอาไปทางบ้านน้อย ป้าเหมาก็เอาไปซองมัดบาดเป็นอะไรบ่ได้เบิ่ง เบิ่งส้มกันบ้านยามแลงเลยเนาะพี่น้อง อืมปุ่น อืม เพื่อนเถามั่งกับมิดสมอย ผู้ซองเถาพิงไพ่นำกันเอ้ยเฮียงขางกันเลยซ้อยอยู่ โอ้ เฮียงขางกันสองเถา โอ้ยพิงไพ่
นี่ค่ะพี่น้องเอ้ย
มาแต่ มาแต่ส่งพักให้แม่ใหญ่สู้แม่ใหญ่พัน เจ้าน่ะให้บ่แพงเอามาให้
เออเพิ่นเอามาให้แล้ว
ป้า
หนาวพี่น้องเอ้ย
ถอนคูณหรือถอนยังนะ
ไป
ไปกันคุณ
ใบแก่งคูณบ่เสียดายบ่มันบ่มีแก่นเขี้ยวบ่
เพิ่นเด้นั่นน่ะ
แกนบักใหญ่แล้วครับ มันสิเป็นตะขักบ่นี่
มันงาเขาเป็นระบบเกี้ยว
มันไปปูดเป็นปีกมันผักบ่เป็นตา
อันนี้เงามันพุ่นน่ะบักใหญ่อันน่ะ
อืม
เกี่ยวบ่เบิดดอก
เขาบังขลามไปนำเด้เนาะ ต้นอันนี้ก็ทนเนาะบ่ฮดก็ บ่เหี่ยวอีก เล่าอันนี้ บ้านเมืองก็ คนก็บ่หลายเนาะพี่น้องยังไปทำการทำงานอยู่เมืองไทย ไปซ้ำดอกมะพริกแน่ ไปกรุงเทพแน่ ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังแน่แล้วก็ไปตัดอ้อยแน่ พอแล้ว พวกทำงานอยู่ในอัน ภาคคลองเนี่ยเนาะ ไปซ้ำดอกมะพริกไปตัดอ้อยก็ ประมาณ เบิดอันนั้นเนาะเบิด ซ้ำแล้วเบิดจะสิได้กลับขึ้นมาซ้ำดอกมะพริกอะ ผลผลิตเบิดผลแล้วเนาะ ซ้ำสำเร็จผลแล้ว โอ้ยกลับมาอีหละปนังโหลดเด็กหน่อย เบิ่งแน่โหลดนี่มึงดู เขียนบาก็ได้บ่จัก พุ่นนะ
กับแม่
เขียนดูค่ะลองเขียนมึงดู บาสระอาบอบา
แต่โหเลยนะ
เขียนดู เขียนลองเบิ่งดู <laughs> อีหลาอาบน้ำแล้ว พออาบได้แล้ว หนาวเลย
มันเขียนหมดละ คุณมันแข็ง
ไปเบิ่งก่อนสาวแพงเฮ็ดกับข้าวไว้แล้วก็ข้าวกลางบ้าน จะว่าไฟไหม้หม้อแล้วจัก พี่น้องมื้อนี้ เบิ่ง เบิ่งติบข้าวสาวแพงดูพี่น้อง เบิ่งดู มื้อนี้สิได้กินของพิเศษพิเศษพี่น้องเบิ่ง นี่ข้าวก่ำเอามาแต่บ้านย่าพี่น้อง หนึ่งกินแทนข้าวเหนียวเลย อืม ยิบก่อน มาจากกลางบ้านมือบ่ล่างคือยิบสาวแพง เจ้ากันเนาะ ว้าวพี่น้อง หนึ่งปลา ปลาเรือโลหนึ่งปลาเรือโลหนึ่งพอว่าผิดว่าถือสาวแพงเอา ปลาเรือตัวหนึ่ง มือบนบ้านนะเนาะ เอามาหนึ่งกินบัดนี้กินกับข้าวกับน้ำ ขอขอบบุญขอบคุณเนาะทางเอื้อผัด ไปซื้ออันกับข้าวกับน้ำซอย ข้าวสั่นนะโอ้ยจุก จุกเลยพี่น้องเอ้ย มื้อน่ะ ไปซื้อซีนน่ะสามโลบ่พอตอนแรกขึ้นไปซื้อใหม่อีกสองโล มือบุญบานเบิดหาโล เป็นเงินกับพอดีหกแสนซื้อซื้อซีน หกแสน กลางคืนมาก็เต้นเต็มหน้าเฮือนบึมบึมโอ้ย เขากินอัน เครื่องดื่มเนาะพี่น้องโอ้ยสาวแพงว่ะ อยากสุขภาพดีเด้ สิกินเครื่องดื่ม บุญนี่ปีละครั้งสิเอาจน เมาแบบว่าทั้งม่วนคักๆโลดว่ะ มาแล้วว่ากินเบียร์ก็บ่ได้ กินหยังก็บ่ได้เนาะ หกทุ่มปุ๊บเขานอน มีแต่เขาอายเขาเอื้อยเขาพี่สะใภ้เนาะเขาบอกกลับบ่แพง แจ้งสุเพิ่น ป้าว่าจัดหนักจัดเต็มเนาะสุเพิ่นว่าคักแล้ว ส่วนสาวแพงนี่บ่คักปานใดพี่น้องเอ้ย เจ็บโซ่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยนี่แหละกับเคยเฒ่าเคยเฒ่ากับเขานอนตั้งแต่สี่ทุ่ม หัวคันแม่นว่าเพิ่นบ่เป็นนั่นเป็นนี่เคยเฒ่านึง ว่าแท้ว่าแถคือกันแหละพี่น้อง ผู้มักผ้าโอ้ยสะออนเด้ บอสเอ้ย บอส เฮ็ดหยังอะนะกับปลาน่ะ ปลูกปลูกผักหยัง มาเด้อออกมาเด้อ ออกมาเด้อ อ่าสาวแพงก็ทำหน้าที่แทนบ่แพงแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะพี่น้อง สิขอปิดคลิปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อสบายดีสบายดี รอชมคลิปหน้าจ้า